เดี๋ยวถ้าเด็กๆตั้งใจเรียน เดี๋ยวครูจะมีนิทานมาฝากอยากฟังไหมคะ ถ้าอยากฟังก็ต้องตั้งใจเรียน ตอนนี้เด็กๆวางดินสอ วางสมุดลงเลยค่ะ เรายังไม่เขียนอะไร แล้วหันหน้ามาหาคุณครูเร็ว เอ๊ะหน้าของคุณครูอยู่ทิศไหนเอ่ย อ่าหันมาทางนี้อ่ามาดูที่สไลด์ของคุณครูนะคะ ว่าวันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของ เก่งมากครอบครัวของเรา เรื่องนี้ยังไม่จบในสัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนเรื่องนี้ไปจำได้ไหมคะจำได้ในเรื่องของครอบครัวของเราจากสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนเกี่ยวกับ ความรักความผูกพันในครอบครัว ใครรักคุณพ่อคุณแม่บ้าง เอามือลงใครไม่รักพ่อแม่บ้างกลับบ้านไม่อยากกลับบ้านเลยกลับไปเมื่อไหร่โดนดุโดนตีเอาเวฟไม่อยากกลับบ้านเหรอคะ เอาเอฟด้วยทำไมคะแม่เป็ดเป็นไงคะ <laughs> เอาแม่เป็ดใจร้ายที่แม่ใจร้ายเพราะแม่อาจจะห่วงเราหรือว่ารักเราแต่เราไม่รู้ตัวที่จริงพ่อแม่ของเด็กๆทุกคนผู้ปกครองของเด็กๆทุกคนรักเด็กๆมากนะรักมากจนเราไม่รู้ว่าเอ๊ะเขารักเรายังไง เด็กๆต้องสังเกตดูเวลาถึงเวลาทานข้าว จะมีคนเรียกหนูไปทานข้าวไหมคะ มีอันนั้นก็แสดงว่าเขารักหนูอยากให้หนูได้ทานข้าวทุกมื้อเวลาจะนอน เด็กๆดูทีวีอยู่มีคนบอกให้หนูไปนอนไหมคะ มีอันนั้นแสดงว่าเขารักหนูนะคะให้หนูนอนไวๆจะได้นอนตื่นเช้ามาโรงเรียนได้อันนี้ก็เป็นความรักที่คนในครอบครัวมีต่อกันนะคะ อ่าหลังจากที่เราเรียนไปแล้วในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนในเนื้อหาของ การสร้างความรักความผูกพันในครอบครัวอ่ะเด็กๆลองอ่านหน่อยสิคะ รู้จักความรักไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆรู้จักเราจะสร้างความรักความผูกพันในครอบครัวของเรายังไงดี ให้ครอบครัวของเรามีความสุขให้ครอบครัวของเรามีความอบอุ่นเราจะทำยังไงดีคะอ้าวอย่างในฐานะเด็กๆเด็กๆคิดว่าเด็กๆควรจะทำยังไงดี อ่าเก่งมากชื่ออะไรคะ เจนพบตอบว่า ไวมากไม่ดื้อครับเก่งมากไม่ดื้อก็เป็นการสร้างความรัก
ตั้งใจเรียน
อ่าตั้งใจเรียน เรียนให้เก่งอะไรนะคะ เออช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านมีอะไรอีกคะ อย่างวันนี้คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานหาเงินมาเหนื่อยๆเลย หนูก็นอนดูทีวีอยู่พ่อแม่มาเหนื่อยๆเหงื่อโอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อ ฮะ เออเอาน้ำมาให้แม่โอ้ยเหนื่อยมากเลยถ้าลูกเอาน้ำมาให้แม่แสดงว่าลูกเป็นไงกับแม่คะ รักแม่เป็นห่วงแม่อันนี้ก็คือวิธีการสร้างความรักความอบอุ่นเก่งมากนอกจากนี้มีอะไรอีกคะคิดออกไหมเอ่ย ช่วยพ่อแม่กรอกน้ำก็คือช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านใช่ไหมคะ ว่าไงคะ โอ้ช่วยพ่อแม่จัดห้องจัดบ้านช่วยล้างจานอ่าพอ อ่าส่วนใหญ่เด็กๆจะแสดงความรักต่อพ่อแม่หรือว่าคนในครอบครัวด้วยการช่วยเหลือในสิ่งที่เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะมีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งคนไหนอาบน้ำได้เองแล้วบ้าง แต่งตัวได้เองบ้าง ทานข้าวได้เองบ้าง เก่งมากแล้วมีใครยังให้พ่อแม่ป้อนข้าวบ้างมีไหมคะ อ่าแล้วมีใครรู้เวลาของตัวเองเลยว่า วันนี้หลังเลิกเรียนหนูต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดยุดชุดอยู่บ้าน มีใครทำเองบ้างโดยไม่ต้องให้ใครบอกอ่าเอามือลงแล้วมีใครคิดได้เองเลยว่าเห็นจานมัน มันค้างอยู่ในกะละมังล้างจานแล้วไปล้างเองเลยมีใครบ้าง อ๋อเก่งมากแสดงว่าเอามือลงค่ะแสดงว่าเด็กๆปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ถ้าดีแล้วก็ทำต่อไปใครไม่เคยทำงานบ้านบ้างคะมีไหม <laughs> อ้าวมีไม่เป็นไร ยังมีคนไม่เคยทำ
มีแต่เคยพับผ้า
อ๋อแต่ผมไม่เคยทำบ่อยๆนานๆทีผมจะทำอันนี้ก็ไม่เป็นไรฝึกไปก่อนนะคะเพราะว่าเด็กๆยังตัวเล็กอยู่บางทีรีดผ้าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะคุณแม่ห้ามไม่ให้รีดเดี๋ยวมันเป็นอะไรคะ
เดี๋ยวมันหนี
เดี๋ยวเออเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันจะหนีบแขนนักเรียนเตารีดนี่เป็นไง
แขนขาดเลย
ร้อนถ้าเด็กๆเตารีดเนี่ยเด็กๆยังทำเองไม่ได้นะคะเพราะว่ามันร้อน
เพราะหนูสั่ง
ค่ะ <laughs> อ้าวทีนี้มาดูเนื้อหาของครูบ้างว่าการสร้างความรักความผูกพันในครอบครัว อ่าอย่างบุคคลแรกคือใครคะ
พ่อแม่
อ่าคำนี้อ่านได้เลยหรือเปล่าอ่านว่า พ่อแม่ คนที่จะเป็นพ่อแม่จะสร้างความสุขในครอบครัวได้โดย อ่าหนึ่ง ทำหน้าที่ของพ่อแม่เด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าหน้าที่ของพ่อแม่ทุกวันนี้พ่อแม่มีหน้าที่อะไรคะ เก่งมากพ่อแม่ก็มีหน้าที่ทำงานหาเงินสะสมเงินไว้เพื่อจะให้ใครคะ อ่าเพื่อใช้จ่ายใน ชีวิตประจำวันก็คือให้เด็กๆมาเรียนหนังสือคุณแม่ก็จะใช้เงินซื้อกับข้าวซื้อของใช้ในบ้านคุณพ่อก็หาเงินมาให้คุณแม่เก็บไว้อันนี้เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ก็คือหารายได้แล้วก็ทำงานต่างๆในบ้านนะคะมีพ่อแม่คนไหนทำงานนอกบ้านไหมคะมีไหมคะ อ่ามีพ่อแม่ใครทำงานอยู่ที่บ้านบ้างคะ อ่ามี อ่าเอามือลงค่ะ หน้าที่ของพ่อแม่ต่อมาหรือว่าการสร้างความอบอุ่นของพ่อแม่ก็คืออบรมสั่งสอนลูก มีไหมคะเวลาหนูทำอะไรผิดคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยพูดอะไรกับหนูเลยมีไหมคะ อ่าหนูทำผิดก็ไม่ด่าเวลาทำดีก็ไม่ชมมีไหมคะ ไม่มีพ่อแม่ของทุกคนต้องมีการชมเชยหรือว่าอบรมตักเตือนเด็กๆอย่างเช่น เวลาเด็กๆวิ่งขึ้นลงบันไดจะมีใครเตือนหนูและ อ่าพ่อแม่เพราะว่าวิ่งขึ้นลงบันไดนี่จะเกิดอะไรขึ้นคะ อ่าอาจจะลื่นแล้วก็พลาดตกบันไดได้คุณแม่เห็นคุณแม่ก็จะเตือนเลย กสิดิตอย่าวิ่งบันไดสิลูกเดี๋ยวตกลงมาคอหักทำไงล่ะคะอ่าเดี๋ยวแม่ก็ต้องเสียตังค์ไปโรงพยาบาลอีกไม่ดีนะคะลูกอย่าวิ่งใช่ไหมคะอ่านี่ก็คือหน้าที่ของพ่อแม่คืออบรมสั่งสอนลูกและเวลาพ่อแม่ว่างจากการหาเงินหรือว่าทำงานพอลูกอยู่พร้อมกันในบ้าน อ่าเด็กๆหยิบหนังสือมาอ่านถ้าเด็กๆอ่านไม่เข้าใจจะมีใครสอนหนูคะ นั่นแหละค่ะก็คือหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ที่ต้อง สั่งสอนให้ ลูกอ่านออกเขียนได้ เขาถึงยกให้พ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูกของลูกหรือว่าของนักเรียนนะคะ ต่อมา แสดงความรักความอบอุ่นต่อกัน ซึ่งจะเป็นการสร้างความอบอุ่นในครอบครัว หนูเคยบอกรักคุณพ่อคุณแม่ไหม เคยและหนูแสดงความรักกับคุณพ่อคุณแม่ยังไงอีกนอกจากบอกรักคะ อุ้มเขาเรียกว่ากอดค่ะ ใช่ไหม อาอุ้มเราอุ้มพ่อแม่ไหวไหมคะ ไม่ไหว หนูทำยังไงได้ที่จะได้แสดงว่าหนูรักคุณพ่อคุณแม่ กอด อ่ะหอมแก้มมีอะไรอีก อะไรนะคะ เออเชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็ แล้วเวลาพ่อแม่ทำงานมาเหนื่อยๆก็ช่วยอะไรได้ เอาน้ำหรือว่านวดตัวให้แสดงว่าเด็กๆแสดงความรักความอบอุ่นได้พ่อแม่พ่อแม่เคยกอดหนูไหมคะ อ่าพ่อแม่เคยหอมแก้มหนูไหมเอ่ย งานก็แสดงว่าพ่อแม่เนี่ยรักหนูนะคะถึงได้อ่าปฏิบัติต่อหนู เวลา มี เอ่อมีไปจะไปทำงานมาพ่อแม่ไปทำงานมาแบบเหนื่อยๆเราเคยถามไหมว่าคุณแม่เหนื่อยไหมคะ อ่าอันนี้ก็เป็นการแสดงความรักในการถามความห่วงใยต่อกันอย่างวันนี้คุณแม่สังเกตเห็นว่าหนูหน้าตาซึมๆคุณแม่จะถามหนูไหมว่าหนูไม่สบายหรือเปล่า ถามไหมคะถามอันนี้ก็เป็นการที่คุณแม่แสดงว่าคุณแม่ห่วงใยหนูนะคะ อ้าววิธีแสดงความรักต่อมาคือทำกิจกรรมในเวลาว่างร่วมกันเช่นอะไรบ้างที่หนูทำกับครอบครัวหนู ไปทำอะไรบ้างกับพ่อแม่ ดูหนังด้วยกัน อ่า มีอะไรอีก ไปเที่ยวด้วยกันนะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวบ้านญาติ
ไปเที่ยวกรุงเทพ
ทานข้าวด้วยกันมีอะไรอีกคะ อะไรนะคะ อ่าไปช้อปปิ้งโอ้โหเรียกไปซื้อของในห้างสรรพสินค้าด้วยกัน <laughs> ไปไหนอีก <laughs> ไปเล่นกีฬาด้วยกัน ไปช่วยกันทำงานบ้านอันนี้ก็เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันเป็นการแสดงความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ อ่าต่อมามาดูว่าคุณลูกทั้งหลายไหนใครเป็นลูกบ้าง อ่าลูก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 คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่ามาดูกันว่า ลูกจะ สร้างความสุขในครอบครัวได้อย่างไรเมื่อกี้คุณพ่อคุณแม่สร้างความสุขโดยการ ทำหน้าที่ของพ่อแม่ อบรมสั่งสอนลูกแสดงความรักความอบอุ่นต่อกันแล้วก็ทำกิจกรรมเวลาว่างร่วมกันทีนี้มาดูลูกบ้าง เด็กๆเป็นลูกเด็กๆจะทำให้ครอบครัวของเด็กๆมีความสุขยังไงบ้างคะ อ้าวตอบมาเลยว่าเรียนหนังสือเก่งๆมีอะไรอีกคะเอฟ เออช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านเอามาดูของครูดูเด็กคนนี้เป็นไง อ่า เด็กดีก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของทุกคนในครอบครัวของนักเรียนไม่เกเรไม่ดื้อไม่ซนเวลาเขามี กิจกรรมอะไรที่บ้านก็ต้องช่วยทำงานบ้านอะไรที่เราพอจะช่วยได้หรือทำได้อย่างในครัว เราสับหมูได้ไหม
ได้
ไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องใช้อะไรสับหมู มีดคุณแม่ไม่ให้ทำหรอกค่ะเพราะว่ามีดเป็นของมีอะไร
อันตราย
ของอันตรายของมีคมอะไรบ้างที่เด็กทำได้ในครัว
ล้างจาน
ล้างจาน ไอ เด็ดผักได้ไหม เด็ดผัก
ได้
อ่าหักเขาเรียกว่าอะไรอะ ล้างผักอ่า หรือว่าแกะเปลือกพวกผักอะไรเงี้ยเด็กๆก็ทำได้แต่ถ้าเป็นพวกใช้ของมีคมเราไม่ต้องไปทำก็ได้นะคะ ชอบช่วยพ่อแม่ทำกับข้าวไหมคะ ชอบถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่เข้าครัวบ่อยๆเพราะว่าโตมาเราจะได้ทำอาหารเป็นอ่าถ้าผู้หญิงทำอาหารอร่อยเขาจะเรียกว่ามีเสน่ห์ปลายจวัก ทำอาหารเก่งก็จะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะถ้าบางคนทำอาหารไม่เป็นเลยไข่ทอดก็ยังทอดไม่เป็นมีไหมคะ อ่าเห็นไหมมีคนพันนิพาทอดไข่เป็นแล้วแสดงว่า อ่าเริ่มจะมีฝีมือในการทำอาหารแล้ว ไข่ต้มก็ทำเป็น หุงข้าวเป็นไหมคะ เป็นด้วยเพราะตอนนี้เขาใช้อะไรหุงคะ หม้อหุงข้าวใช่ไหมคะเอฟ อ่าน้ำมูกไหลแล้วเช็ดน้ำมูกหน่อย อ่าต่อมา ทำหน้าที่ของตนเองหน้าที่ของเด็กๆคือ คือ เรียนหนังสือตอนอยู่โรงเรียนหน้าที่ของเด็กๆก็คือเรียนหนังสือถ้าไปอยู่บ้านหน้าที่ของเด็กๆคือ เออช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนั่นเองนะคะ นะเป็นการแบ่งเบาภาระงานต่างๆพอกลับบ้านอาจจะอ่านหนังสือเพื่อเป็นการฝึก นะฝึกตัวเองให้มีความเก่งมากขึ้น หรือว่าแสดงหน้าที่โดยการ แสดงความรักต่อคุณพ่อคุณแม่ก่อนมาโรงเรียนใครไม่เคยไหว้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองบ้างมีไหมคะ ไม่เคยไหว้เลย ตั้งแต่เด็กไม่เคยไหว้หนูจะไหว้ตอนไหนคะ
ตอน กลับบ้าน
<laughs> อ่ะ แล้วหลังกลับบ้านเคยไหว้ไหมคะ อ่ะแล้วทำวันเดียวหรือว่าทำทุกวันเลย
ทำทุกวัน
อ่า เราจะอาจจะแสดงความรักโดยการกราบพ่อแม่หรือว่าไหว้พ่อแม่ ก่อนจะไปโรงเรียนหรือว่าหลังจากเลิกโรงเรียนนะคะ เอาวันนี้คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆถ้าอยากฟังให้เด็กๆปิดสมุดก่อน แล้วเก็บอุปกรณ์ไว้ใต้โต๊ะให้หมดก่อน อาจจะดูถ้าพร้อมก็จะเล่าถ้าไม่พร้อมก็ไม่เล่า